จ้ะมาเฮ็ดขนมกล้วยกัน มื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูขนมกล้วยจ้ะ พอดีมีกล้วยสุกอยู่ มาเบิ่งส่วนผสมเด้อจ้ะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้า จ้ะ แป้งข้าวเจ้า10ช้อนโต๊ะ อันนี้แป้งมัน5ช้อนโต๊ะ อันนี้จะเป็น เกลือป่น ครึ่งช้อนชา อันนี้จะเป็นแป้งเท้ายายม่อม จ้ะ1ช้อนโต๊ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาล ทรายขาว ครึ่งถ้วยตวง อันนี้จะเป็น กะทิกล่องนะจ๊ะ ไม่ใส่กะทิกล่อง เพราะเผาหายากจ้ะ กะทิกล่อง
สวัสดีบุญ
4ถ้วยตวง กล้วยจ้ะ กล้วยประมาณ6 ถึง 8ลูกแล้วแต่ขนาดลูกของกล้วยด้วยจ้ะ เอาที่สุกง่อมด้วยจ้ะก็จะหวาน จะมาเฮ็ดนำกันด้วยจ้ะ จ้ะอันดับแรกเราก็ขยำกล้วยก่อนด้วยจ้ะ ขยำกล้วยให้มัน เขาเป็นเนื้อเดียวกันเขาเป็นเละๆจักหน่อยจ้ะ ให้เป็นเนื้อละเอียดเลยจ้ะก็ใส่ถุงมือ แต่น้ำมันเฮาก็ล้างมือสะอาดก็ได้จ้ะ ว่าถือว่าเป็นหยังแต่ว่าแม่อ้อยก็ใส่ถุงมือ จ้ะขั้นตอนต่อไป จะเป็นส่วนของของแห้งของแป้งนะจ๊ะส่วนผสมของแป้งนี่แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็ แป้งเท้ายายม่อมนะจ๊ะ แล้วก็ น้ำกะทิ เททีละหน่อยด้วยจ้ะ นวดแป้งซะเกิน แม่นวดแป้งซะเกินจ้ะ ขยำนวดแป้งให้เข้ากันกับน้ำกะทิก่อน นวดแป้งเข้ากันพอหยอดน้ำกะทิใส่ก่อนนะจ๊ะ จะได้แป้งแบบนี้ อันนี้แม่อ้อยก็สิมาใส่ เนื้อกล้วยที่เรา คั้นไว้เลยจ้ะ เนื้อกล้วย ตามด้วย น้ำตาลปี๊บ เหนียว ตามด้วย น้ำตาลทรายขาว จ้ะ ก็ขยำส่วนผสมให้เข้ากัน ให้แป้งน้ำตาลละลายให้กล้วยเข้ากันกับเนื้อแป้งด้วยจ้ะ จ้ะหลังจากที่คนเข้ากันแล้วก็ เราจะ เติมน้ำกะทิส่วนที่เหลือลงไป ให้หมด แล้วก็ตามด้วยเกลือป่น ก็คนให้เข้ากันจ้ะขยำให้เข้ากัน จ้ะ เสร็จแล้วเราก็ไปตั้ง ซึ่งหนึ่งนะจ๊ะ แล้วเราเห็ดหนึ่งถ้วยตะไลก่อน แล้วก็จะหยอด จ้ะค่อยมาเบิ่งนำกันนะจ๊ะ จ้ามาเบิ่งหน้าตาขนม กล้วย ที่แม่อ้อย นึ่งแล้วนะจ๊ะ อันนี้สิเป็น ใส่ถ้วยตะไล เย็นแล้วที่เย็นแล้วจะแคะให้ดูมันจะแคะให้เบิ่ง หอมหอม อันนี้นึ่งใส่ถาดกลมแล้วจ้ะอันนี้ยังไม่ได้เย็นต้องรอให้เย็นก่อน จ้ะ เดี๋ยวเรามาแคะกันเนาะ ช้อนหน่อยก็หาเบิ่ง ตามธรรมชาติเลยเนาะ ข้างล่างมันยังอุ่นอยู่เลย จ้ะ แป้งนุ่ม เด้งดึงดึง อันนี้ข้างล่างยังอุ่นๆอยู่นะจ๊ะ ถ้าอยากให้แคะง่ายก็ร่อนง่ายก็ต้องให้เย็นก่อน เย็นจัด จ้ะ ร่อนง่าย เย็นแล้วมันก็ร่อนง่าย ออกง่าย จ้ะ ขนมกล้วยที่แคะแล้ว โอ้ย น่ากินมากเลย ขอซิมหน่อยเด้อ หวานหอมจ้ะ อันนี้ก็ต้องรอให้เย็นก่อน จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามแม่อ้อยเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนเด้อจ้ะ